สาธุ สาธุ
เป็นไงบ้างโยมพ่อวัน
ครับ
เรื่องราวสนุกไหมวันนี้
แล้วก็คน คนเป็นเศรษฐีก็ไม่มีความสุขเลย
โห
แต่โมกีเหนียวคนทุกคน ทำนู่นก็เสียทำนู่นก็เสียตังค์ทำนี่ก็เสียตังค์มันก็จะไม่มีความสุขได้ไง
ใช่เห็นไหมอะอย่างอย่างโยมแม่โยมพ่อมีความสุขแล้วเห็นไหม เออบางอย่างเราให้คนอื่นเขาได้เนี่ยเราก็ให้ไปไม่ใช่ว่าให้เขาหมดอะไรอันไหนเราไม่ใช้แล้วเราก็แบ่งปันกันหรือบางครั้ง เออถ้าเราซื้อของใหม่เขาได้มันก็ยิ่งดีเพราะว่าบางทีเราให้ของมือสองให้ของเก่าอะไรแบบเนี้ย เวลาบุญมาส่งผลเราก็ได้ของเก่านะ <laughs> เออ ก็ถึงเวลาให้พระเนี่ยเวลาถวายพระถวายสงฆ์อะไรเงี้ยเขาเลยแบบไม่เอาของที่ตนเองใช้แล้วไง เขาก็เลยเอาของใหม่ๆเออไม่งั้นก็จะเป็นเหมือนกับนาง
ครับ
อะไรอ่ะที่เป็นเมียชูชกอ่ะ นางอะไรโยมพ่อ
อมิตบาอมิตบา
เออโยมพ่อเก่งเว้ยจำแม่น เออ
ครับ
นั่นแหละนางอมิตดาเนี่ย ในอดีตนะนะเขาชอบให้ของเก่า บุบุพกรรมของนางอมิตดาเนี่ยทำไมถึงในชาติที่เป็น นางอมิตดาชาติ ที่พระเวสสันดรน่ะ พระพุทธเจ้าของเรานะบำเพ็ญบารมีใช่ไหมก็มีเนี่ย
ครับ
เอ่อชูชกกับนางอมิตดาเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องจริงนะโยมพ่อ สมัยเอ่อเรื่องจริงสมัยที่
ครับ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังสร้างบารมีอยู่เนี่ยนางอมิตดาเนี่ยเขามีนิสัยอย่างหนึ่ง คือเขาชอบให้ของเก่า ของที่ใช้แล้ว เออ พอเนี่ยปัจจุบันเนี่ยในชาตินั้นเขาก็เลยได้ชูชกอ่ะ ซึ่งเป็นสามีแก่อ่ะเออ
ครับ
สามีแก่อายุเยอะโอ้โหแบบรุ่นปู่รุ่นตาแล้วอ่ะ เนี่ย แต่ว่าชูชกอะตรงกันข้าม ชูชกเขาฉลาด เวลาเขาทำบุญน่ะเขาถวายดอกไม้ก็ดอกไม้สดของก็ของใหม่ของมือหนึ่งเลยเวลาเขาได้เขาก็ได้เมียสาวอย่างเงี้ย อันนี้เป็นต้นนะยกตัวอย่างให้ฟัง เวลาเราให้ทานใครเหมือนกัน
ครับ
เราควรจะให้ของดีๆถ้ามีโอกาสอะแต่ว่าสมมุติถ้ามันจำเป็น เออเราไม่ใช้อะไรแล้วเราก็ให้เขาได้แต่ถ้าจะดีก็คือให้ของ มือหนึ่งเลยของใหม่เอี่ยมของที่ดีอย่างน้อยก็เสมอกันละที่เราบริโภคอ่ะ เออมันจะมีทานมันมีสามลำดับเหมือนกัน ให้ทานต่ำกว่าที่เราบริโภคเนี้ย ให้ทานเสมอกันกับที่เราบริโภคหรือว่าให้ทานที่เลิศคนที่โบราณเขาก็เลยจะเอาแบบเวลาหุงข้าวใหม่ๆอ่ะเขาจะเอาข้าวอ่ะ เออเขาเรียกว่าข้าวใหม่ๆเลยอ่ะตักเอาไว้ใส่บาตรก่อน เดี๋ยวพ่อสังเกตไหม
ครับ
เออ
ครับ
เวลาตอนเช้าอ่ะยังยังยังไม่มีใครกินข้าวนะ ก็จะแบ่งข้าวไว้พระก่อนเอาข้าวใหม่ๆเพิ่งหุงร้อนๆเนี่ย เอ่อถวายพระตักบาตรไปก่อนเนี่ย
ครับ
เนี่ยเขาฉลาดไงเขารู้ไงว่าอ๋อต้องเอาของที่ดีของที่เลิศเนี่ยถวายพระก่อน
ครับ
เออแล้วตัวเองค่อยกินทีหลัง เนี่ย จ้ะ
ครับ
ฟังแล้วเป็นไงบ้างโยมพ่อ วันนี้สรุป
ครับ
ดีไหม
ดีครับ
เออ คนตะหนีเนี่ยดีไหมคนตะหนีเนี่ย
ครับสนใจดี
คนตะหนีไม่ดีเลยใช่ไหม
ครับ
เนี่ยดูดิเออ จ้ะ ฉะนั้นก็เนี่ยก็ ชีวิตเราเหลือน้อยลงไปทุกวันแล้วนะโยมพ่อเนอะ เอออะไรที่เราอยากทำนะ
ครับ
เราก็ เออรีบทำ โยมพ่อก็ปลื้มใจวันนั้นโยมพ่ออยากจะสร้างหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่ที่สุด นะโยมพ่อก็เออสะสมเนี่ยทำ
ครับ
ไปเรื่อยๆมาโยมพ่อก็เอ่อร่วมบุญมาพันหนึ่งคนอื่นก็ร่วมบุญมาก็เกือบห้าพันบาทแล้วเนี่ย นะเนี่ยโยมพ่อได้สร้างพระไว้เนี่ยเออ
ครับ
โดยเป็นต้นบุญนะบอกบุญคนอื่นเขาทำ รวมแล้วก็เกือบห้าพันบาทแล้วเนี่ยหลวงพี่ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะ
สาธุ
จ้าจ้าในวันคล้ายวันเกิดโยมพ่อในวันนี้หลวงพี่ก็ขออำนวยอวยพรให้โยมพ่ออ่าโยมพ่อรับพรนะ อ่าตั้งใจรับพรวันเกิดนะจะจบแล้ว
ครับ
ด้วยอานุภาพแห่งบุญทุกบุญที่หลวงพี่บวชมาแล้วนะปีนี้ก็สิบสองพรรษาเต็ม
ครับ
และพรรษานี้ก็จะขึ้นพรรษาที่สิบสามด้วยอานุภาพบุญที่สั่งสมมาดีแล้วรวมกับอานุภาพบุญของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายพระอรหันตเจ้าทั้งปวงบารมีธรรมของมหาปูชนียาจารย์มีพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยาย
สาธุ
ขอให้โยมพ่อ สวงวันชัยชนะแล้วก็โยมแม่สุนีวันชัยชนะ ลูกหลานตาทรงยายนีทุกคนตลอดจน ท่านที่เข้ามาฟังนะรายการ กู๊ดเดย์ธรรมะธรรมะออนไลน์สไตล์หลวงพี่วิกเตอร์แล้วก็เข้ามาในช่อง YouTube ลูกหลานไตทรวงยายนีเนี่ยขอให้ทุกท่านจงเป็นผู้ที่ปราศจากเสียซึ่งสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยปัทวะอันตรายใดๆอย่าได้มาพ้องพานให้ได้ที่สุดถึงรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติบริวารสมบัติลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพานวิชาธรรมกายมีดวงปัญญาสว่างไสวมีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องได้สร้างบารมีติดตามหลวงพ่อและหมู่คณะไปได้ตลอดรอดฝั่งทุกภพทุกชาติ อันหนึ่ง
สาธุ
เมื่อถึงคราวจะนั่งสมาธิหลับตาเจริญภาวนาคราใดให้มีใจหยุดใจนิ่งเข้าถึงธรรมะแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้โดยง่ายบรรลุธรรมได้โดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านทุกประการเทอญ
สาธุ
จ้าอนุโมทนาบุญด้วยโยมพ่อ Happy Birthday สุขสันต์วันคล้ายวันเกิดครบ
ครับ ครับ
แปดสิบสองปีเต็ม
สาธุ
จ้าจ้า แปดสิบสองย่างแปดสิบสามแล้วนะวันนี้สาธุ
สาธุ
จ้าจ้าอนุโมทนาบุญด้วยโยมพ่อ อ่า
สาธุ ในวันเกิดของนายทรวงวันชัยชนะขอแบ่งส่วนบุญให้ญาติพี่น้องและพี่น้องทุกๆคนทั่วทั่วไปเถิด
สาธุสาธุ สาธุอนุโมทนาบุญกับ โยมพ่อสวงวันชัยชนะ ด้วยในวันคล้ายวันเกิดปีนี้นะ จ้า
ครับสาธุ
สาธุ สาธุอ่ะโยมพ่อพูดอีกครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งอีกรอบหนึ่ง อ่ากระผม
ครับผม ไทยสวงวันชัยชนะ ขอแบ่งส่วนบุญทั้งหมดที่ทำมา ทั้งครั้งก่อนๆและ ปัจจุบันนี้ให้กับพี่น้องและญาติทุกๆคนเถิด
สาธุสาธุสาธุ อนุโมทามิโยมพ่อ bye bye โยมพ่อหลับฝันดี
บ๊ายบาย
จ้านั่งสมาธิก่อนนอนนะสาธุจ้า
ครับ
จ้าจ้า bye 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 เดี๋ยวพรุ่งนี้คุยใหม่โยมพ่อสาธุ
ครับ
จ้าสุขสันต์วันคล้ายวันเกิดนะสาธุจ้าวางสายนะโยมแม่ด้วยโยมแม่ด้วยหลับฝันดีจ้า
สาธุ ครับ ครับ
จ้าจ้าสาธุ